ก็ดีบ้า
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ แก๊งกลมๆกิ้งลงหลุมนะคะ อยู่กับใคร
อืม
ใช่
บ้าง
เออ
Gibpuri ค่ะ
อืม
นี่คุงผู้หิวโหย
เห็นแล้วหิว
น่ากิน
เห็นแล้วหิวแบ็กกาโมยังแคสเตอร์ครับผม
เออแบบน่ากินมาก
เกียนเกมเมอร์ แบงกาโมซีโร่ซ่าห้าห้าห้าค่ะ แล้วก็โซล่าอาโออิฮิยะ
ทำไมมันห้าห้ายาวเลย
ไอ้ทอนหลันน่ะออกไหม
โซละเอาอีมิยาบิอียะ
นี่
เราได้พูดแบบนี้ทุก
อีคืออีคืออีไตด้วย
อีกค่ะอียาอีกคืออีกคือ
ตอนเลยใช่ไหม
แล้วก็โปเกตแปดสิบเก้าค่ะ มาอยู่กันใน Tower Unite ด่าน Sweet Tooth นะคะ
อือ
เราคง
ด่านนม
หือ
รู้กันดีว่าด่านนี้เป็นยังไงนะ
หวาน
เอาละเอาละผม
พา Gibpuri
อืม
ผม
มาตีกอล์ฟ
คราวก่อนผมเป็นกลวยไปแล้วนะครับตีกอล์ฟไง
ตีกอล์ฟเหรอ
พี่
อืม
นี่มันด่านตีกอล์ฟ
กอล์ฟ
เอาตีกอล์ฟไง
ก็
อ๋อ
ตีกอล์ฟ
เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ
โอ
เออ
ด่าน้นี้จะหวานหวาน
สุดยอดโคตรหวานเลย
หวานหวาน
อุ้ยน่ารักน่ากินมาก
ใช่
ใช
พา Gibpuri มา
วัดดวง
่
เปิดซิงตีกอล์ฟ
วัดดวง เอาชิบหายเปิดบักก็บักเลย
คืออะไรวะเนี่ย
ไปก่อนแล้วเว้ย
เฮ้ยรอด้วยเนี่ย
รูนี้ดีกว่า
ไปด้วยเอาเฮ้ยชิบหาย
ไงต่อวะ
อ๋อรูนี้จะมีบัฟเวนกรรม
ไว้ เกดลงช็อกโกแลต
ใครใคร
ไว้
เสียงใครอะไร
โอ้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าไปเลย
รึบไหลไป้
เอ ยเอ้ยนั่นไงว่าแล้วมันต้องหลุดเวนเอ้ย
ใครใครพุ่งออก
ไป
ผมเข้าไป
ไปข้างนอก
ให้เล
ก่อนนะครับ
ยไป
มันนั่นเปิดกำแพงไอเวน
ลอยลงสู่ทะเล
อ๋อ
นั่นแหละเพราะว่าดวงก็เพราะไอ้นี่แหละ
เลยบา ยบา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 ย
ขึ้นมานั่นแหละโอ้
บายบายบาย
โอ้
ยเกือบ
บายโอเค
ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย
เร็วเร็วเร็วไหลไป
ไม่อยากจะพูดว่าล่วงลงหลุมไปสาม
โอ้ยลงช็อกโกแลตไปแล้ว
ท่านแบงค์อยู่ไหน
รอบแล้ว
นั่นไงท่าน
โอ้เดี๋ยว
ก็แค่บวก
เอ้ย
ได้
เก้า
โอ้ยไหลกลับมา
แล้ว
ตัวบัฟข้างหลังเนี่ย
เฮ้ย
เวรกรรม
เดี๋ยวนะ
คุณครู
เอ้ย
หน้ากาก
กลับมาทุกคนคุณครูกลับมา
ท่านแบงค์ ท่านแบงค์เปลี่ยนหน้ากากเลยเนี่ย
โอ้ย
เป็นหน้ากากกันแก๊สท่าน
เราจะไม่ยอมแพ้เราจะเป็นเชื้อกระทะเหล็ก
กูเปลี่ยนเป็นหน้ากาก
เจปั๊บ
คุณครูกลับ
เปลี่ยน
คุณบัก
มา
เอ้ยคือน่ารัก
อ๋อหน้ากากหัว
กระทะเหล็กก็มา
อ่ะ แล้วมันใส่หมวกใส่อะไรยังไงอ่ะ
ได้ได้ได้
อืม
ก็ตัวละตัวละคร
ได้เราต้องไปซื้อ
เราต้อง
อ๋
จะซื้อหมวกเอาครับ
มี คือหมวกพวก
อ
ใช่
นี้เราต้องมีให้กับตัวละครตัวเราก่อนแล้วกอล์ฟพวกนี้จะมีให้
อืม
แต่ว่าต้องเล่นไปก่อนกิฟต์เดี๋ยวให้มีตังก่อนค่อยซื้อ
ด้วย
อ๋
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยคุณครู
อ
ใกล้จะ
เออ
ใส่แว่นด้วยว่ะ
มีตังค์แล้ว
มีเออใส่แว่นใส่หมวกพร้อมเลยอ่ะ
มีจมูกด้วยจมูกด้วย
มันเป็นแว่น
มีจมูก
แว่นลูกกอล์ฟมีแว่น
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะเออ
ได้ เป็นไงมีความฟุ้งฟิ้งอะไรเงี้ย
ปุงฟิงจริง
สู้ผมไม่ได้หรอก
ได้สิบห้าเลย
ผม
ทุกสิบห้า
เป็นไง
น่ารักกว่า
นี่คืออะไรเนี่ยฮะ
โหดกว่าใครโหดกว่าใครเป็นไง
นี่แหละท่านครูที่เรารู้จัก
ด่านนี้
เฮ้ยคือ
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
เราต้องชิงคืนให้ได้เกมนี้มา
คือเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยว
เธอกับฉันคือศัตรูกัน
มันใช้โอกาสครบสิบห้าเลยเหรอเนี่ยอันนี้ถ้าตีเข้าตรงกลางได้จะโฮเลย
ไข่กา ตรงกลางมั่ง
โอเค
เธอกับฉัน
ต้องกล้า
ต้องตีแรงแค่ไหนอะโซละ
สั่งหัวมันโอ้โห
ไปแล้วเว้ยเปิดโถไม่เข้า
เว้ยเลยออกเล่นกำออกก่อน
ไปเลยไปเลยโซล่ามาลงด้วยกันเนี่ย้
ใคร โอ
นิดเดียว
ย
ต้องตีแรงปะ
เอง
คือต้องตีสุดแรงเลยแล้วต้องเล็งให้
แรงครับแรงสุดเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้
เล็งให้ตรง
เอ้
ย
ยกูเข้าไปแล้ว
เฉย ได้เฉย
เวรกรรมเลย
ได้เฉยใครได้ในเกม
นิวคุงนิ
ทันเนีย
นี้ว่าไง
วคุง
ว
เย้
เฮ้ย
โอ้โหโออินวันเฉยและเราที่จะยื้อ
อุ๊ย อ๋ อ
ใช่ถ้าได้
ลูกนานไหมเนี่ย
ร่วงก่อน
คือโฮอินวันเลยท่านกิฟมาด้วยกัน
เกมนี้เกิดอะไรขึ้นเกมนี้
โอ้ย
เข้ามาทางซ้ายเหมือนผม
แล้วทำไม
อ
หาเจ็ด
เรายังหมุนไม่เสร็จเลย
ื ม
นี
นะหมุน
่
หาเจ็ดโคตรโหด
พาฮะหูพาเจ็ดแล้วได้โฮอินวัน
พาเจ็บ เออ
เชียด
ทำได้อย่างไร
โอ้โห
อืม
โอ้โห
เราคอนดอมาก่อนแล้วกัน
รอคอด
คอนดอ
อ้าว
อด้วย
คืออะไร
ยังไม่หมดนี่หว่าอ๋อมันไกลถึงว่าทำไมพาเจ็ด
ยังมีต่อยังมีต่อยังมีต่อ
เป็นกำลังไอให้
เป็นกำลังใจให้
กำลังใจ
โอ้โห
มองคุณนิว
เวรกรรมแล้วนี่ก็ยังไม่จบไปเนี่ย
เฮ้ยไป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 โอ้โห
โอ้ถ้าโฮอินวันนี่สบายครับ เราลำบากกัน
สบายไปแล้วคุณ
เออ
มาก
นิว
ดูหน้าแต่ละคนดารา
มาท่านแบงค์มาท่านกับผม
อ่า
เออ
ท่านกับผม
เหนื่อย
ลงมา
ออสตาปารีสกันท่าน
ลงดิโอ้โห
คุณแบงค์
นี่ไงโชว์ไปทีนึง
พอจะมาถึงตรงนี้ได้เหนื่อย
พาเลยอ่ะโอ้โห
ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหพี่เกตมาแล้วครับพี่เกตมาแล้ว
โอ้ย
ลงกันใหญ่
พี่เกตยังไงพี่เกตติดหลุม
พี่เกณฑ์ขา
เออเก
เก้าอีกแล้วเก้า
อืม
เกปุริ
อีกแล้ว
เก้าเลย
มาแล้วครับเกปุริไหลลงบ่อมาแล้ว
แค่แค่หลุมนี้
คุณกิฟมา
เกปุริเกปุริมาแล้ว
แค่หลุมนี้หลุมเดียวคุณนิวน่าจะได้
แรงๆท่านแต่อย่า
ที่หนึ่งยาว
เกปุริ
แรงสุด
เลยล่ะ
หยุดเกปุริหยุดเกปุริจะตีเ
ต้องแรงแค่ไหนเนี่ย
อืม
บาเบาเบา
อย่าแรงสุดท่าน
แรงๆหน่อยก็ได้ประมาณสัก A
ๆตรงตัวอา ตรงตัว อา
A R
อืมแต่แถวนั้นอาจจะดี
ประมาณอา
R R R R
อา
อีในก็เบาไป
เออเอา
อะไรวะ
ไม่ใช่อาสีเขียว
เล็ก สีเขียวสีเขียว
อย่าพาอาตรงพาเลยนะ
อ้าวเหรอ
หลังเจ็ดไปนิดนึงอะหลังเจ็ดไปหน่อยหลังเจ็ดไป
เออ
เดี๋ยวเชื่อเกต
อา สีฟ้า
อาตรงตะโตกท่าน
อาสีฟ้าเออ
อาสีฟ้า
อาเนี่ยดูสโตอา
ไอเราก็อาเขียวไง
โอ
อ๋อ
นี
้
นี่ไงเนี่ยได้แล้ว
เอ่อ
สาม
เออคราวหลังเราจะบอกว่า อา สีฟ้านะโอเคป่ะ
คราวหน้าบอกโอเหอะ
อืม
โออะไรนะ อา เว้ย
เอ้ปาดมันต้องนิดเดียวอย่างนั้นเลยนะ
อือ
ต้องให้เป๊ะ
อันนี้นี่ต้องอัน
หือ
จะนิดจะเดียว
นี้ต้องชิ่ง
จริงไปไหนอะ
โอ้โหชิ่งลงรูด้วยใช่ไหมอ๋อชิ่งไอ้สีฟ้านี่
เนี่ยชิ่งใส่สีฟ้าเนี่ย
ฟ้าท่านไหน
อ่า
เฮือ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 
โอ้ กลับไม่ได้แล้วอ่ะ
กลับมาที่เดิมเช่นกัน
สวัสดี
โอ้
ฮึ
สาว
ย
บฮึบได้แล้วโอเคลงมาแล้ว
น้อย
โอ้ยบ้าเอ้ย
ก็ออกไปโอ้
เราควรไปทางไหน
ด่านนี้มันยากนะ
เย้
ใช่ใช่
เห็นนะตรง
ได้
ใช่
นี้สีฟ้านี่
นาที
พาซะงั้นโอ้
คืออะไรวะ
เรามาหล่นออกด้านข้างนี่ที่นี่ที่ไหนเราเป็น
เอ้าเลยลงบ่อไปแล้ว
เอ
อ๋อจุดบอกเหรอ
ใคร
อ
เลยลงบ่อไป
ฮึบ
ทำไม
แล้ว
ลงไป
พลาล่ะ
ใครใคร
ว้าย
เอาเอาใครตกบ่อน้ำเกบุรีตกไปทำไม
อ้าวมีใครเลยไปเห็นแวบ
วะขวาก็ได้
อยู่ตรง R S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 
ปึ้ง
อันนี้ไปไหนวะเนี่ย
อาก็ได้เราไม่
S S S เออ
อันนี้น่าจะ
รีบ
เฮ้ย
ๆนี่ก็ triple bogey เลยเนี่ยโอ้
เข้าเข้าไอ้นี่แล้วป่ะ
ให้ตายสิ
ตาย
เออ
ไอ้สัส
ไปไหนเนี่ยไปไหน
อันนี้อันนี้นี่ตีสุดแรงเลยเกือบสุดแรง
อืม หวัดดีหลุม หกเลยเวน
เกือบสุดแรง
รอบนี้ไม่ใช่รอบของเรา
เอออันนี้แหละค่ะเส้นท้ายแล้ว
โอ
นี่เนี่ยหลุมนี่แหละ
้
โอ้ย
หลุมนี่แหละเออ
ลงช็อกโกแลตไป
โถ่
ลงช็อกโกแลตไปเลยท่าน
ได้จุ่มลงบ่อไป
ให้ตายสิ
โบกี้สามบวกด้วยเป็นไงเจ็ด
จุ่มลงไป
โอ้โห
เลย เกมบุรีเท่าไหร่เกมบุรีเจ็ดเหมือนกันเยี่ยม
อื
เอ
ม
สุดท้ายคุณตัว
อ
โอนะโอนะ
ร้อยจะนำ
ยังไง
อืม
ก็ห่างจากคุณครูตั้งแปดคะแนนคุณกิฟต์วานใจได้ก่อน
อืม
โหอันนี้ยาก
อัน
อันนี้นี่มันอะไรวะเนี่ยช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย
อันไหนง่ายบ้างวะ
อันนี้มันไม่มีโฮอินวันเพราะฉะนั้นเลือกอันไหนก็ได้ยกเว้นตรงกลาง
อื ม
ซึ่งเจอก็ไปตรงกลางกันดีกว่า
ไปเลย
นานแล้วก็ลงไปทันทีว่างั้นเถอะ
เพราะตรงกลางเพราะตรงกลางทางมันจะยากหน่อย
ฮึบโอเค
เฮ้ยใครแม่นวะ
อ่า
อื มผม
อุ้ย
สบายแล้วสบายแล้ว
ได้อยู่
โอ้ยของคนมันแม่น
เลยลงบ่อ
โอเค
นี่นี่เอง
อ๋อ
ฮึบเฮ้อ ฮึเออนั่นแหละ
พี่แกเออเออ
เฮ้ย
อันนี้จำได้ว่าต้องตีสุดแรง
เบอร์ดีไอ
เอิง
คอฟ วิ่เรียบร้อย
อุ้ยอ่ะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
คุณกิฟต์
ว้าท่านครูเด้ง
ไปมา
คุณ
สวยมาก
ไปมา
คุณกิฟต์ตัวนี้ตีสุดแรงก็ได้นะแต่ต้องรอมันถูกก่อน เนี่ย
นี่ไงเออ
แน่นั่นไงท่านกิฟต์
ถูก
อ๋อรอมันถูก
ออกไปเลย
ใช่ใช่รอมันหุบรอมันหุบเพราะงั้นมันจะเด้งกลับ
เย้
แน่
เออไปเลยเกม
โอ้ใหญ่เลยอ่ะ
เลยไปเลยกรรม
ไหลลงไปเกมนี้ไหลลงไป
นั่นนั่นนั่น
ไหลลงไปถุยชีวิตไป
ไหนยังไงวะน่ะไกลไหม
แอว ไอ้ไอ้นี่ก็พยายามจะถุยชีวิต
แช่งเนี่ย
ถุยชีวิตไปเกมนี้ตีไม่ให้โดนตีไม่ให้โดน
มันแช่ง ดูมันแช่ง
อย่าอย่าเออนั่นแหละ
โอ้
เออ
โอ้นะโอ้นะเกมบุรีเขาล้อเล่น
เดี๋ยวจะมาโออะไรอีกมันแช่งขนาดนั้น
ไม่มีใครโอฉันเลยเหรอโอแต่กิฟต์เหรอเออ
เออโอ้พี่เกตเนี่ยนะ
อันนี้น่าจะยาก
เกมบุรีเธอ
อืม
ถามจริงอันไหนง่ายบ้างวะ
ได้ขึ้นไปเมืองนู้นเหรอ
มันพยายามยิง
มีอะไรที่มันง่าย
มันไม่มีด่าน
ต้องพยายาม
บ้าง
ไหนง่ายเลยไม่ใช่เหรอ
ยิงชิ่งใส่ตรงกลางอ่ะ
เอาใครเป็ด
เออ
เหมือน
ลง
แบบเมื่อกี้เหรอ
มันจะตก ใช่
ใช่ใช่
ใส่ตรงกลางสามเหลี่ยมนั่นแหละ
อืม อ๋อเห็นแล้วนี่นี่นั่น ปักเอ้ย
โอเค
คราวหลังอย่าตีแรงเข้าใจไหมเด็ก
โอ้ย
แกเป็นตัวอย่าง
อุ้ย
ๆเอื้อ
ที่ดีด้วย
อ้า
โอ้ลงไปนั่นแหละอย่าตีแรงบอกเองตีเองไปเองนั่นแหละ
เออ
คราวหลังอย่าตีแรงเขาจะเอื้อ คราวหลังอย่าตีแรงเข้าใจ
เอื้อ
เออ
ไหมเด็กๆเอื้อ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยาอยาอยา
เฮ้ย
เอออะไรอะไรเกิดขึ้น
ล่วงไปล่วงไปเกมนี้ล่วงไปข้างหลังอ่ะข้างหลัง
เห็นแล้ว
เกิดอะไรขึ้นได้ยินเสียงพลังงานบางอย่าง
ไอ้นี่ก็แช่งคนเหลือเกิน
เกมบุรีทำไมไม่
อยู่ๆก็มีพลังงานบาง
เย่
ลงบ่อวะ
อย่าง
โหย
เก๊
ปัดมาไว้รอบนี้ผมแพ้รัวๆ
โอ้ยบ้าเอ้ย
อ้าวท่านนิวคุงเลยไป
เออคุณเดียวลง
โอ
แล้ว
ไปนี่แหละลง้บ่อเรื่อยๆคุณเดียว
ลาก่อยเลยท่านโหท่านนิวคุง
นั่นแหละ
ไอ้
ทำอะไรเกิด
เออ
ไอ้ไอ้
อะไรขึ้น
คุณเดียว
นี่มันนักแช่งชัดๆ
คุณเดียวไปเลยเออเอาเฮ้ย
โดนหนักมาก
โหลงเลย
<laughs>
ให้ตายแล้วสาปแช่งคุณครูตลอดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
<laughs>
อยู่อยู่ตรง
ผมไม่เคยสาปแช่งใครเลยนะ
คุณครูอยู่ตรงนั้นมาตลอดชาติเนี่ย
เป็นความผิดของท่านครู
เฮ้ยรอบที่แล้วคุณครูไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ
เฮ้ย
อัน
อืม
ไอ้ตรงนี้ถ้าไปทางขวาจะมีสิทธิ์ได้โฮอินวันแต่แต่ว่ามันก็จะมีกับดักอยู่ไอ้ตรงหลุมเล็กๆด้วยถ้าไปไม่ถึง
อ๋อใช่
อันไงนั่นไงไปไม่ถึง
คุณกิ๊ฟพยายามยิงใส่ไอ้สีชมพูที่มันเป็นตัวเลือก
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปทางนี้ได้
ทันนั่นแหละ
ไปไปทางที่มันดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดดีกว่าแม่งด่านไม่น่ากลัวชิบหาย
อืม ช่างหัวมันฮึบ โอ้ไม่ได้โอ้ไม่น่าเลย
ช่าง ตันแบงมาเป็นตันแบงมาเป็นเพื่อนผมอะ
เวรกรรมเอ้ยแล้วก็กลับที่เดิมใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้าเฮ้ยชิบหาย
กลับที่เดิมสิครับรออะไรแ
เปรตเอ
ระวัง
ล้ว
้ย
ประตูเปิดด้วยนะ
ทำไมผมยังหมุนอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว
เอางี้ดีกว่าฮึบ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 
เอ้ยโอเกตมาจากไหนอ่ะ
ไปนู่น ฮันเกตลงตั้งแต่เมื่อไหร่
หกเลย
ว้าย
ลงไป เฮ้ยไกลไหมเนี่ย
นี่ไงนี่ไงลงไปเออ
อ๋อตรงนี้เหรอ
คือด่านเนี้ย
เจ็ด
ประเด็นคือ
เออ
เออเกมบุรีสี่เนี่ยโอ้โห
ไหว
ฮึบ
ด่านเนี้ยแนะนำให้ save นะ
ฮ
โซล่าไปโซล่าไป
อย่าไปเล่น
เอ
เพื่อนไปไป
อ่อนโหดมาก
อ
ลงบ่อไปเพื่อนลงบ่อไปลงบ่อไป
ทำไมท่านแบงค์มาอยู่อย่างนั้น
ถุยชีวิต
นั่นสิผมก็เกือบเกือบเหมือนกันเอ
เออ ทันแบงค์ทันแบงค์นั่นน่ะข้างๆอ่ะลงไปเลยขาวๆช็อกโกแลตอร่อย
อติ๊ ตุยไม่ต้องเลยท่าน
ดู ดูดูมันแช่ง
อืม
ทำไมทำไมทำไม
แช่งแล้วแช่งอีก
เฮ้ย
ต่อไป
อันนี้สุ่มดวงถ้าจะยิงตรงกลางอะสุ่มดวง
อ๋อให้มัน
อืม
แต่เราแต่เราไปทางซ้ายได้ถ้าไม่อยากจะสุ่ม
ลง
สุ่มแล้วกันไหนๆก็ที่โหลมาขนาดนี้แล้ว
บางทีก็ บางที
ท่านครูก็จะรีบ
คุณครูมัน บ้าพลังไปไหน
โอเคปิ๊
โอ๊ย
ลงไป
อ้าวเฮ้ย
ด้านนี้ผมก็ลงไปซะงั้น
แต่ผมไม่ตายนะ
เราลงตรงไหนวะเนี่ย
ผมไม่ตาย
อ้าวเวรกรรม ไม่อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนู้น
ปาฏิหาริย์มาก
เวรกรรม
โอ้โหลงบ่อ
อ้าว
ดวงดีไหม
เลยเป็นไง
โอเค
ไหนไหน
ทำไมเราลงตรงกลางแล้วเราก็
ฮึบ ปิด
แล้ว
ลงไปได้อย่างไ
เฮ
ครับ
้
ง
ครับไหลไปสิโอเคดีมาก
ย
เราลงตรงกลางแล้วเราก็ลงข้างล่างอ่ะ
มันเรามาอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ยนั่นไงโอ้ชีวิต
ไอ้ตัวละตัวละโอเคตัวตายไปรอบหนึ่ง
ไม่อะไม่โห
เนี่ยคุณคิดมันจะเป็นการสุ่มดวง
เออ
กระเด็น
เอาแล้วโอ้โห
แล้ว
โอ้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านแบงค์ครับเออ
ชีวิตและทรัพย์สินอ๋อเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เละเละ เออ
เอ
จุดนี้แหละคุณแบงค์คุณ
อ
รอมันขึ้นมารอมัน
คุณไหมเนี่ย
นี่ไง
ขึ้นมา
จำได้คุณคุณ
นี่ไง
ใช่
จำได้
ไปจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อืม ฮื อเบ
อ๋อ
เอาเบาไป
แล้วจะไหลไปที่เดิมคุณแบงค์
าไป
ท่านแบงค์มาถุยชีวิตกับผมดีกว่า
ไป
มาเร็วมาเร็วท่านเร็ว
มาทำไม ไปไกลๆ
มาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคานตามกันไปก็น่ารัก
เอ
มา
ตาม
อ
เร็วมา
เดี๋ยว
กันไป
เร็ว
เดี๋ยวนะคือไม่ใช่แค่คานตามไปหันหน้าชน
แป๊บหนึ่ง
คุณครูกำเลย
กันด้วยลูกน้องเนี่ย
ท่านแบงค์มาเร็วท่านแบงค์เร็วมาทานรางมันมาเร็วท่านเร็ว
คุณครูกลับมาคุณครูกลับมา
พอแล้วไปแล้ววิ่งลงโอเค
ไม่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 ท่านไม่ต้องลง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 โอ้โหลงทำไมลงทำไม
ไม่ต้องลงบ้าเลยนะไปแล้ว เล่นสะหกเลยเวรกรรมอ่ะแล้วท่านกี้ไปไหนอ่ะ เพิ่งสังเกตท่านกี้
เออ
มันคิด
มาไม่ถึงแล้ว
ลงไปแล้วเหรอ
เวรกรรม
อ๋ออยู่นี่
ผมนึกว่าเหลือแค่สองคนสุดท้าย
เออสิบสี่โชว์ที่สิบสี่โชว์ที่
เบา
ยินดีด้วย
เกบุรีไม่ต้องลงไม่ต้องลง
สิบสี่โอ้โห
ไปลงแล้วละว่า
เอ้ย
ดู
เขาไม่ลงเขาได้เยอะกว่าท่าน
ดูมันแช่ง
กิฟกิฟยัง
คุณครูอยู่ดีอ่ะ
โอ้
ไงกิฟเรายังมีคุณครูเป็นที่โหลอยู่เว้ยไม่เป็นไร
ย
เออ
คุณครูสิบสี่ไปแล้วนะ
กาเกนเพื่อนจริงๆเกบุรีเด็กไม่ดี
แกอยู่ตรงนั้นไม่ตลอดชาติ
ไม่ไม่ไม่
โอ้โห
ตรงนี้ถ้ายิง
ด่านนี้นี่เอง
ถ้ายิงเข้ากลางได้โฮเลย
แม่งโคตรยาก
ใช่ ปัญหาคือน้ำหนักเท่าไหร่เราไม่เคยรู้เลย
อืม
ออกมานี่
เอ้
เลย
ย
เฮ้ยของใครวะ
ได้ไงฟ้า
เข้าไปแล้วอ่ะ
ให้ตายสิ
เฮีย
ไอ้บ้าเอ้ยมาลงทางนี้เฉยแล้วแม่งไล่ลงเขื่อนเลย
ฮึบ เอ้
โอ้โห
ย
คลิปยังอยู่ตรงนั้นไหม
อ้าวสวัสดีนิวคุง
เอ้าเวรกรรม
สวัสดีจ้ะ
อ้าวนิว
เอ้า
เอาใครใครไปนั่น
ครูทำอะไรอ่ะ
ไหลลงไป
ตอนนี้อย่าตอนนี้อย่าตีแรงเดี๋ยวมันเด้ง
มาเหมือน
ผมชอบ
อีก
กัน
บ่อครับผมชอบลงบ่อ
เปล่ง
หยุดหยุดหยุด
อย่าอย่าแรง
ไว้
นั่นไง
บอกอย่าแรงคุณกิ๊บพุ่งเลย
ยอด
โอ้มันโหกว่าจะไปถึงตรงนู้น
โอ้ยช่างไกล
ตรงนี้แรงได้
โอเค
หนทางอีกยาวไกล
เอาโซล่าลงมาแล้วเหรอ
ลงบ่อครับ
ลงไปแล้ว
โอ้ให้
ลงบ่อ
เราเข้าโฮ
ตายสิ
โอ้โซล่าลงมาแล้วเหรอ
โฮอินวันใช่
โออินวันไปเลยดิ ลงตรงกลาง
ไปเออนั่นแหละไหลลงไหลลงไป
โอ้มันไกลมากนะเนี่ย
ทำไงดีเนี่ย
ท่านแบงค์ท่านแบงค์ยิงไอ้ตรง
เออ
ไกลจริง
ชิ่งนี่เออ
ไกลค่ะไกล
ใช่
เก็บบุรีไปไปไปลง
ลงไป
เดี๋ยวอย่าเลยกลับ
บ่อไป
เอ้
จบ
มาดี
ยเดียว
คลิป
มาก
เลย
อยู่ไหนเนี่ย
สุดยอด
เอ้ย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 คุณดิว
ไหว
ถุยชีวิตไปถ
เวรกรรุม
ยชีวิตคุณดิวถุยชีวิต
เราไหลไป
ไม่ไหลไม่ไหล
เราใจเย็น
เบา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 
ไม่ให้ลงไม่ให้ลง
ไหล
เ
เบา
ไหลไหลให้อยู่
ยังไงเราก็
อ
ลง
ไหลอยู่แล้ว
โอ
ไหลไหล
แตะอื้
ย
คุณกิฟยิงไอ้ตัวชิ่งไอ้ตัวทางด้านซ้าย
ม
เห็นยังเห็นยังตัวชิ่งอ่ะเออนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
เบอร์ชิง
สี่เหลี่ยมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะชิ่งให้
ซ้ายซ้ายซ้ายแต่ว่าอย่ายิง
ซ้ายซ้ายซ้าย
อัดไปเลยท่านอัดไปเลย
แรงมาก
เดี๋ยวอัดเลยเหรอท่านไม่ใช่
ช้า
โอ้
มัน
เกิน
โหเบาไป
ก็เบา
สี่เหลี่ยม
เอาไป
ไป
สี่เหลี่ยม
ฮะ
สี่เหลี่ยม ตรงตรงหน้าคุณเลยอ่ะยิงชิ่งไป
อะไรวะ
ตรงหน้าคุณ
ไอ้ที่
ให้เป็น
เลยอ่ะ
คุณยิง
สามเหลี่ยมอ่ะมันดินสออ่ะ
ที่คุณกิฟยิงเมื่อกี้แต่ยิงเบาไป
มีท่อนดินสอ
ยิงแรงๆไงท่าน
มีท่อนดินสอ
อัดไป
ตรงหน้าคุณนะยิงแรงๆเลย
หัวดินสอแหลมๆ
ใช่เห
เอ้า
ไม่ใช่อย่าง
รอ
บอกยิงแรงๆตรง
นั้น
อะไรวะ
หน้าคุณจะไปเที่ยวตรงนู้นทำไม
เออ
ก็บอกให้ยิงนะหัวดินสอ
ไม่คราวนี้ท่านกิฟอัดตรงนั้นไปเลยน่าจะไปแล้วล่ะ เออ
นั่นแหละ
เห็นเมื่อกี้
เออ
เออ
ยิงตรงแรงๆตรงหน้าคุณน่ะถูกแล้ว
อืมดีมาก
ทำไมยังติดมุมตรงนี้ด้วยนะ
นี่ไงยังค้างตรงเนี้ยสิบสี่ไปคุณสิบสี่ไปจะได้จบจบ
อืม
เลยว่าคนงงเลย
กด report report
โดนหลอกโดนหลอก
report เฉย
โดนหลอกให้อัดมุมอะไรก็ไม่รู้บอกอย่าแรงก็ไม่แรงเนี่ย
เวรกรรม จะอะไรก็ไม่แรง
บอก
ต้อง
บอกว่าให้ยิงตรงไปดันไปยิงชิ่งตรงขอบขอบเฉย
อืม
เอาก็คนนึงบอกให้ยิงชิงอีกคนนึงบอกให้อะไรก็ไม่รู้งง
คือโอ
อันนี้โฮ
โอโอ
นะโอนะ
อันนี้โฮอินวันอยู่ทางซ้าย
ไหนอะไหนโฮอยู่มาทางซ้าย
อืม หวยวันทาง
ซ้ายมือไง
นั่นน่ะ
ซ้ายอ๋อต้อง
นั่นน่ะ
ต้องฟัง
ขึ้นไปทางนั้น
ชิ่งไปอ่ะอยากไปก็ชิ่งไป
จะชิ่งไปยังไงวะเนี่ย
แวบ
แบบนี้ไม่ใช่
แวบ
อืม
เออไปแล้วเด้อ
ไปไปไปใครจะลงไปทางไหนก็ไปไปไปไหนก็ไปจะไปไหนก็ไปละ
ไม่ได้นี่คือไปเลยเหรอ อืม หนีป่ะโอ้
จะไปไหนอยากจะไปไหนก็ไป
ยสโตกดู
จะไปใจไหนก็ไป ไปเลย
แม่
ไปไหนก็ไปเลย
เนี่ย
ลงหลุดอยู่กลางเนี่ยดีสุดเลย
ความแค้นอะไรค้างอยู่
ปิด
ขอลงลงสู่เวทีอย่าง
ไม่รู้ไม่ชี้
สวัสดีครับ
ประเทศไท
จะ
สวัสดีครับ
ย
เลย
อ้าวทันเลยงั้นผมไปก่อนนะปี
โอเค ยังไง
มาแล้วจ้ะ
เอาแล้วพี่เกตพี่เกตลงไหม
พา พยายามแทบตายได้แค่พา
ไอ้ตัว
เออ พี่เกตไม่ลงโซล่า
โอ้ย
เอาเอาเกมบุรีไปเลย
เวรกรรมนะอันเดียวครูยังพยายาม
เกมบุรีเบาๆเกมบุรีเบาๆ
เออบวกหนึ่ง
ตรงเบาๆเออ
อะไรวะ
เกมบุรีตรงเบาๆตรงเบาๆ
ท่านนิวคงรักของ
ทำไมมันกระโดดแล้วนั่นน่ะ
เออ เออ
เออโหดร้าย
แล้วคุณนิว
อยากไปไงอยากขึ้นไง
ท่านนิวพยายามจะเข้าให้ได้
คุณดิวโอ้โหเอาให้ได้แล้วเนี่ยเออ
ให้ตายสิ
ได้แล้วแต่ไม่รู้คุ้มหรือเปล่า
นี่ไงเรียบร้อย
คุณนิวนี่บวกไปเท่าไหร่
แปด
แปดแปด
บวกไป
โหหนึ่งโมหนึ่ง
แปด
เลย อืม
สวยสวยที่หนึ่งที่สองอยู่
สวยๆเลยนะ
อืม
เนี่ย
เป็นอันดับนี้
โอนะโอนะเกมบุรีลูก
แดงเถือกกันหมดเลยยกเป็นท่านแบง
ใกล้ๆกัน ใช่ผมพยายามพา ทำไปท่าน
พยายาม
อันนี้
พาไป
นิวแหละ
โฮอินวันโฮอินวันอยู่ทางขวาแต่
ไหนท่าน
ลองยิงไปก่อนก็ได้เพราะยังไงก็
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ขึ้นไปได้ยังไงเมื่อกี้ใคร
อะไรวะทำไมผมย้อนสอนกลับมาเนี่ย
ใครขึ้นไป
ป้ายมันคนละป้ายหรือเปล่า
เออพลังเงนากิโตะเออ
เฮ้ยโฮอินวันเหมือนกันปะเนี่ยไปโฮ
โตร้ายแล้วเหรอ
โอ้บัตรตกเอ้ย
ได้
เอา
เราต้องไปโหย
แค่ eagle
เบาเบาเบา
ไปยังไงวะไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
เดี๋ยว คุณกิฟคุณกิฟติดอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมาหาคุณ
ไปมั่ง
eagle
กิฟก่อน
ตุ๋ย เฮ้มันก็ได้พาอยู่ดี
อ่าตรงนี้โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้องโฮแล้วคุณกิฟตรงนี้เออยิงตรงไปเลย
อืมอืม
เราจะต้องยิง
ให้ลงรัวเหรอ
กิฟอย่ายิงแรงมากนะเดี๋ยวมัน
จริงๆนะครับ
อย่าอย่าแรงมากเดี๋ยวมันกระโดด
กระโดดเลยเกินเนิน เกยเนิน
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 ประมาณไหนดีอะ
เลยเลยเลย
อ่าเลยสีฟ้า
เลยสีฟ้ามันจะแรงไปเปล่าวะ
เฮ้ยเร็วเข้า
ดันลงไปเลยกรรม
ตรงนี้ตรงนี้ไปไหนวะ
เดี๋ยวไอ้ตรงนี้พาไปไหนอะ
ดำอันนี้กลับที่
โอ้
กับท่าน
เดิม
แต่ก็น่าจะ
กับที่เดิมปะ
กลับที่เดิมใช่กลับที่
อ๋อที่เดิมเลยเหรอโอ้
อ้
เดิม
โอ
า
้
กลับที่เดิม
คุณแบงค์เอ้ยคุณคุณเรียกคุณแบงค์
เออ
เออ
เดี๋ยว
ท่านกิฟยัดเต็ม
เดี๋ยว
คุณครู
แม็กเข้ามุมไปเลย
ไอเดี๋ยวคุณ
เออ
เดี๋ยวคุณครูที่อะไรเนี่ย
ยัดเต็มแม็กเข้าโค้งไปเลยท่าน
พยายามต่อไปจ้ะ
ฉันจะอยู่ในหัวใจเสมอ
เออ
นั่นแหละปาก
อ๋อ
คุณครูไปขวาเรื่อยๆขวาเรื่อย
อันนี้ตีไม่ต้องแรงลงไปที่สีม่วงกิฟ
เบาๆท่านนั่นแหละ
คุณครูนี่
นั่นแหละใช่ไหม
เบาอยู่
มัน
ขวาขวาเอออย่างนั้น
เบาๆอยู่
มัน
แหละตรงไปเลยเลย
คุณครูนี่
มันเลยมันเลยมันเลย
คุณครูนี่เห็นว่าตัวเองหมดสิทธิ์แล้วใช่ไหมก็เลย
ย่าปิด
เรียบร้อย
พยายาม
ตำนาน
สิบห้า
ท่านครูไปไหนวะเนี่ย
ปิดตำนาน
โอ้โห
จะไปไหนวะเนี่ย
บินไปเรื่อยๆ
โอ้ยมาแล้ว ขวาเออ
ไปเรื่อย
โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อย
เรานั่งแมวไปไกล
อันนี้ถ้าอันนี้พึ่งดวงกับไอ้สีฟ้าข้างบนเนี่ยยิง
ไหนวะสีฟ้าตรงไหน
เออ
นั่นน่ะไอ้ข้างบนน่ะถ้ายิงกอล์ฟไปโดนสีฟ้าข้างบนน่ะก็ได้เลย
อ๋อ มันก็จะปั้งไปเลย
ได้ยิงซ้ายขวาได้หมด
ใช่ใช่เพื่อนใช่ใช่
แมว
อืมเ
เฮ้
เย
ย
เอ้ยได้แล้วเอ
็ บเออไม่ได้
เอ้
อ
ยไปเลยไปเลยไป
สวัสดีคุณ
ไม่ได้
เลยเพื่อน
กิฟต์อ่ะ
แล้วแม่งกลับที่เดิมด้วยประเด็น
เฮ้ย
ผมกะถูกต้อง
โคอีกรอบ
เฮ้ยเราเกือบพอแล้วอ่ะ
โอ้โหย
เวรกรรมเอ
แสดงว่าคุณกิฟต์ไม่ได้ยิงเต็มแม็กใช่ไหมเนี่ย
้ย
อ่า
ไอ้ตรงนั้นที่จริงเขายิงเต็มแม็กกัน
โถ
มันดันไม่เด้งมา
ยอีกนิดเดียวเอง
ไม่เป็นไรนะเกมบุรี
ดีท่านสวัสดีท่านโปเกต คือ
ดีค่ะ
ไม่เป็นไรนะเกมบุร
อื
ี
ม
นี่ไง
ไปไหนวะเนี่ย
ท่านแบงค์
พาไป
ไปเรื่อยๆท่าน
ท่านแบงค์ท่านแบงค์ไม่กระโดดลอยแบบตรงนั้นเดี๋ยวคราวนั้นอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว กลัวแล้ว
ไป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 
<laughs> กลัวแล้ว
เออเออ
เบอร์ดี้
เฮ้เบอร์ดี้
เย้ สสอ
ไม่ขึ้นนาทีคะแนน
เลขสวยมากตอนนี้
<laughs>
ท่านครูจะเหยียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ใช่ผมผมว่าจะบิดเกียร์สามเลยตอนนี้
อันนี้พึ่งดวง
ติดเกียร์สาม
เนี่ยผมว่าจะบิดเกียร์สามเนี่ยผม
ดวงล้วน
อันนี้ต้องให้ได้ตรงกลางถึงจะโฮอินวัน
ไม่ไหวแล้ว
ๆถ้ามันหมุนไปตรงกลางทีนี้โห
แต่ ยิงเบาๆใส่ตรงกลางประมาณสีอะไรดีประมาณตรงไหนดี
อื ม
นี่แหละไปเลยหนู
อื
ไปเลย
ประมาณเลขประมาณเลข
ม
ไม่ตรง
สอง
นี่แหละเอา
กลางแต่ชน
คุณกิฟต์
ไม่ไหล
เลยลูก
มันไม่กลางเท่าไหร่กลับไปกลับไปเข้าไปตรงกลาง
อ้า ไม่ได้
เอ
ไม่ได้ตรง
เ
้
กลาง
อ้ยไม่
ย
คลิป
กลางอ่ะ
วายไม
นี่ไป
่
มีใครได้กลางไหม
ไหนวะเนี่ย
นี่ไงโอ้โห
เอ้ยไม่โอยทำไมท่านตัวรักโอ้ย
โอ้โหเลยป้ายเลยป้าย
เฮ้อ
ตัวละโฮอีกแล้วเหรอ
เออ
เออ
เออคนละเด็กนักกิโตะอ่ะ
คืออะไรวะเนี่ย คืออะไร
อากิโตะ
บัตรตบเอ้ย
อากิโตะเฉย
อาเกียรติอากิโตะ
นักกินโตอะไรแถวนี้
วาย
เซ็งเซ็ง
ดวงสวยมาเยอะครั้งนี้ดวงเลยดีอ่ะ
เฮ้
โอ้โหเสียงหน้ากระโดด
ย
เต็งว้าย
ตบปากมาก เสียงหน้ากระโดดตบ
ย้อนเข้าไป เออ
ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเปิดบังไข่แม่งเลย
โอ้
เฮ้ย
เออ
ย
ที่พยายาม
อีบังไข่แล้วก็ยังไม่ได้บัง
โอ้ยังจะไม่
เล็งขวา
ตัว
ลง
เล็งขวาไว้คุณจิ๊บเล็งขวา
ชีวิตต่อชีวิต
โอเค
เออ
เออ
ไปดิไปดิ เออ
อันนี้ชิงเขาหลุมไม่ได้ก็พอ
เออ
สู้ๆท่านท่านโปเกจะคงชิงต่อไป
เฮ้ยไม่อ่ะ
อืม
ยิงไปดิ
ชิงต่อไปด้วยหัวใจ
ลงเล่า
ยิงไปดิ
ลงหลุมเล่า
เอ
ลงไปแล้วครับผม
อโบกี้เลยอ่ะ
คุณครู
โบกี้กันบาน
ถุยไป คุณครูถุยไป
ไป
โอ้โห
อืม
เฮ้ยได้อยู่
ดีดีใจด้วยดีใจด้วย
กูไล่มึงออก
ได้ปะ
กูไล่มึงออกไอ้เชฟกระทะเหล็ก
ดูขำเลย
มึงไปตรงนู้นเลยนะเอาเฮ้ยเชี่ยกดไม่ได้อ้าวไป
อ้าวบักออกไปเลยเออดี
รู้ บักเรียบร้อย
อ่ะกดไม่ได้เหรอ
ไล่มึงออก
อ๋อได้อยู่ทำไมมัน
โอ้โห
ไล่มึงออกไปเลยมึงออกไป
ทะลุออกไปข้างนอกวะ
คิดว่า
เลย
บักบักบัก
คุณครู คุณครูดวงสวยจังเลยอ่ะเออ
พอ เกมบอกพอเลิกเลิกเลิก
โอ้โหสิบห้าสองรอบน่ารักมาก
โซล่าลงมา
สิบสี่รอบสิบห้าสามรอบคุณครูรอบแรกด้วย
โซล่าที่โฮสามรอบติดกันนี่คืออะไรวะ
โหโซล่าแม่งโคตรเทพ
คืออะไรวะเนี่ย
ดวงมันดีอ่ะ
มันไม่ใช่แล้วมั้ง
เดี๋ยวมึงก็ซวย
ไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้อันนี้เคลียร์
รับรับรับ
เลยไป
เคลียร์ผมเถอะเออ
เออต้องเคลียร์กลับมาใช่ไหมใช่กลับมายาเวรกรรม
ไอ้บ้าเอ้ ย
อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปเลยไปเลย ไป
สวัสดี
ต้อง
เลยไปเลย
อันนี้อัน
ครับ
ลงลงต้องลงหลุมแรกลงหลุมที่สอง
นี้ให้พยายามให้พยายามลงหลุมแรกถ้าลง
พยายามไปลงหลุมแรกไปนั่นแหละ
เนี่ยคุณ
ใช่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 
กลับมาแล
คุณกิฟต์มัน้มีป้ายคุกกี้อยู่อะที่
ว
นี่
ใช่
บอกว่าหลุมไหนดีหลุมไหนไม่ดี
ไง มาแล้วมาแล้วมาแล้วใจมา
ถ้ากากบาทคือหลุมนั้นไม่ดี
อ๋อ
ใจมาใจมาเออ เออ
กลับมาแล้วจ้ะ
ไปแล้วครับพี่ดีครับผมบอกส่งครับท่าน
เออเออ
ขึ้นไป
ดีครับผมเหมาะสมกับท่านนะ
ลอยมา
ตรงนี้ผมเกลียดมากเลยผมเคยผิดพลาดมาแล้ว
ใช่ ต้องย้อนให้ได้
มันชอบชิ่งย้อยแบบนี่ชนเสาโอ้ยเกลียด
โอ้โหชิบหาย
ฮึบ
เจ๋
ชิบหาย
แปะ
ไอ้บ้าไอ้
เอือ
มบ
ไปแล้วไป
โอเค
มบ
แล้ว
Eagle
ลง
แปะ
โอ้ย
บ่อสาร
โดน
ทำไม
เคมี
โดนทุกทีเลย
อ่ะ
ก็น่าจะอีเกิลได้ไม่ยากครับผม
เออ
ใช่ค่ะ
แม่งเอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
โจะ
คนได้ก็พูดได้ดิ
ทำไมอ่ะมันต้องตียังไงไม่ร่วงเนี่ยโอ้ย
กำ
โอ
นี่ไง้ ไปเลยไปเลยไปเลย้
เย
ทำไมทำไม
ฮ่า
คุณ
เออ
ท่านครูเขาไปไหนวะเนี่ย
เออ
ไม่ไหวแล้วเว้ยไป
อืม กูอยู่ไหน
คุณครูโคตรฮาเลยแค่
เนี่ย
เอ๊ะ
ขอบเฉยเลย
กลับมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงผมผมอยู่ในที่ของผมแล้ว
ดีมากท่าน
อย่างครูเป็นบ่อยผมเป็นบ่อย
อืม
เป็นกันหมดอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรกันนะกันหนา
ด่านนี้มันไม่ง่ายท่าน
ชนขอบบ่อยๆแล้วก็เมื่อกี้
โซล่าไม่ต้องพูดเลย hole in one หลายรอบ
ตีแล้วไม่รู้ตัว
เอ
เออ
เนี่ยบวกเก้าเลยเนี่ย
อ
หุบปากไปซะไอ้โง่
โอ้โซละ
ไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องพูดเลยเอ้ย
เจอเดี๋ยวกูจะตบด้วยรองเท้าบูท
ด่านบักในตำนานนี่นะ
อันนี้
เออ
โอ้โห
เออด่านบั๊กในตำนานระวังให้ดี
ว่า มันบั๊กนี่หว่า
ไปพย
อ๋อด่านนี้
ตำนานแห่งบัค
ตำนานแห่งดับมันจะไม่เด้งออกไปดื้อๆเลย
นั่นไป
แหม
นั่นไงไปดูโห
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยรอดเว้ย
อะไรวะ
รอดเว้ยรอดเว้ยรอดเว้ย
ไปดู
โอเคผมรอดแล้ว
ยอด
แม่เอ้ยบั๊กเปรตเอ้า
เอา
โดนอีกรอบบั๊กโอ้โห
เรียบร้อยครับผม
เย้
อีเกิ
บี
คนไม่
ล
เกิ
โดนมันก็ไม่โดนเลยคือ
ล
นี่ไง
อะไรเนี่ย
อีเกิลทีนี่
มันติดอะไรวะ
อีเกิลอีเกิล
สวยงามเลย
เนี่ย
มันไม่มันไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วโซล่าไปเลยเพื่อนไปเลย
มันไม่ติด มันไม่ติดแต่มัน
เออ
เกมบุรีทำอะไรอยู่เกมบุรี
ล่วง
มันหลุดไปเลย
เขากำลังจะลงรู
ชีวิตแค่โดนเท้า
โอ้โห
อ้าวไม
สวัสดีท่านกิฟต์
่
หลุดหลุดชีวิต
<laughs> ผมไปแต่ท่านไม่ไป
เฮ้ย
เออ
เอ๊ะ
โอ้โห
จะบวกเยอะกว่าด่านนี่แหละ
โซล่าไปเลยเพื่อนไป
อืม
ทำไมไวจัง
เลยเออแกปั๊มไปเลยเพื่อนเออ
ไปไหนนั่น
ไปเลยโซล่า
ถุยชีวิตไปเลยท่านเอาให้หมดสต็อกไปเลย
ไปเลยเพื่อนปั๊มไปเลยเอ
โอ้เกมสองเลยเหรอวะ
อเพื่อนไปเลย
สองเลย
เออ
ไม่ลงเลยเพื่อนไม่ลงเลยถอยกลับไปเพื่อนถอยกลับไปเลยหลังไปมึงถุยชีวิตไปตรงนู้นเลยเพื่อน
อืม
โซล่าสู้ๆไปแล้ว
ไปเลยเพื่อนไม่ต้องสู้
อืม
เอ
แล้วเพื่อนชั่วโมงนี้ตายไปอ่ะตายไปเพื่อนตายไป
นั่นแหละไม่ต้องเข้าไปท่านอยู่ตรงนั้นไปก่อน
บ่อตรงไหนบ่อคืออะไรไม่รู้จักเพื่อน ลงบ่อสารเคมีไป
สิบเอ็ดเลยนี่คืออะไร
สิบเอ็ดเลยโอ้โห
จากหนึ่งถึงสิบเอ็ด
ดีมากเพื่อนดีมาก
โอ้โห
อืม
คุณครูร้อยแล้วหว่าแล้วอะ
แหมผมกล่าวว่าจะทำคะแนนสอง
มันก็เป็นแบบนี้
เออ
มันก็เป็นแบบนี้แหละดวงดีปุ๊บดวงต้องสวยอ่ะ
โอ้เกลียดด่านนี้
ด่านนี้จำได้คุณครูเคยวนรอบนึง
ต้องให้เป๊ะ
แต่เดี๋ยวความสวยก็หายไปอ่ะ
อืม ลองโดนตะปัดกลับมานะท่าน
ทำไมรีบกันวะ
เอ
ได้กันด้วยอ่ะ
เล่น
อ
รีบไม่ว่าได้กันด้วยเฮ้อ
เนี่ยมันต้องได้
เออ
ไอ้เหี้ยสวยแล้ว
อย่านะอย่านะอย่านะเคยจำได้ว่าตกตรงนี้
เออ
อืด
นะ
เอ
อืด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 
ไปแล้วไปแล้วไป
อโอเค
เอ้
แล้ว
เฮ้ย
ย
เฮ้ยเอาอ่ะเอาอ่ะ
อืดอืด อืดอืดอื ดโอ้โห
เฮ้ยอ้า
ทำได้ไงเนี่
ไม่โฮ ไม่โฮ
เอ
ย
อโหดร้าย
เออ
เอ้ยไปแล้วเว้ย
มาดูเรา
เราตามเกตไปทำไมเราออกนอกขอบอ่ะ
เราก็ออกเหมือนกันกิ๊บ
อ้าว
ฮึบเอาเว้ยโอ้ กลับมาเลยชีวิตแล้ว
มีใครอยู่ไหนบ้าง
เราออกอีกแล้วเกตเราออกอีกแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยพวกนั้นน่ะไป
กิฟ
เกตอะเกตไปได้ใช่ไหม
ยิบเล่นขวานิดนึงนะแล้วก็หนึ่งสองสามไป
ดีมาก
เราไม่ออก
มันไม่
ดี
แล้วว่า
ขวามันติด
มาก
กิฟ
ซ้าย
เออ
เกปุริไปเลยเกปุริไปเลยเลี้ยวไปเลย เอ็งออกไปเลย
ชีวิตแค่โดนทำร้าย
ไปเลยเกปุริตีไปเลย
กิวิ
โว้ยโว้ยโว้ย
เออนั่นแหละเด้งไป
มา
เอาให้ได้เยอะๆ
เออนั่นแหละ
เออ
เกปุริเอาให้ได้เยอะๆสิบ
ยิงไปเลย
โอ้ย
ห้าอะไรเงี้ย
ใครอยู่ตรงไหนบ้าง
เออเออ
อยู่นู่น
ลงจนได้
เป็นไปได้ไงวะ
ไอ้วะ
เออ
คุณครู คุณครู
อันนี้ไม่ต้อง
ฤดูการแช่ง
ไม่ต้องแรงมากอ่ะเอา
แช่งแบบเอาให้
ตี
ตัว
ตาย
แรงๆไปเลยนู่นเลยไปอมยิ้ม
เอสตัวเอส
คือเล่นเกมนี้นี่คือเล่นเกมนี้นี่คุณครูมันตัวร้ายโคตรเลย
เลยอมยิ้ม
โอเค
อืม
เออ
คุณครูแช่ง
ดูมันดูมันแช่งแต่ละคน
สาบแช่งกิฟต์ด้วย
ดูทุเรศมากหูแม่ง
อืม
อะไรวะทุเรศไงเกมของน่ารัก
เฮ้ย
เราอุตส่าห์แนะนำทางเกมบุรีคราวหลังเชื่อเรา
เหรอ
แนะนำทาง
แนะนำทางที่เราพาที่เดียวที่เราแนะนำนี่มีแต่ทางที่ดี
ดี
หรือ
ใช่ดีๆที่
เลย
อันนี
จะพาไปคะแนนน้อย
อันนี้ต้องให้ได้หลุมกลาง
้
ใช่ครับ
ไม่รู้วิธีได้
ทำยังไงล่ะประเด็น ก็ไม่รู้ว่าไปก่อนแล้วกัน แปะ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 เลยมานี่ สวัสดีทุก
โอ้ใครเอากลาง
ได้หลุมนี้อ่ะ
ท่าน
เออเลย
น่าจะตามน่าจะตามตามกันมา
ตามคุณกิฟ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยให้ตายสิ
แล้ว
ไปไงต่อสละ
ก็ต้องลงไปด้านล่างท่าน
ลอยลอยนั่นขึ้นมาก่อน
ชิป แปะแปะ
โอเคแล้วก็แล้วก็ยิงตามทางไปเลย
เอ้าเวรกรรม
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
ชิป ไอ้เอ้ยมันเอ้ยมันออกไปไหนอะ
เฮ้ยออกออก
ไงแล้วมาโผล่ที่
มันบั๊กออกได้ไงอะ ท่านอย่าไปพร้อมกันสิมันจะบั๊กหรือเปล่า
นี่ไง
มันไม่ได้บั๊ก
นี่ไง
นั่นไง
ออกมันมีสีฟ้าอยู่อันหนึ่งมั้ง
เออ
โอ้โอ้โห
เอาเลยเอาเลยตีกันเลยตี
เฮ้ย
มันสายฝน
กันเลย เออเออคุณดิวไปแล้วครับ
อ๋อไม่มันไม่มันไม่ใช่สีฟ้า
คุณดิวไปแล้วคุณดิวตีเลยไปแล้วครับตอนนี้
เฮ้ย
มามา
เอาแล้วคุณดิวยังไง
คุณกิฟต์ดูสีฟ้าข้างบนด้วย
ผมออกเป็น
โอ้โห
อ๋
อ๋อ
โอ้
อ
เวเอ
แต่ว่าแต่
ใช่ข้างบนนั่นแหละ
้ย
ว่าไอ้เมื่อแต่ว่าไอ้เมื่อกี้นี้ทั้งสองคนไม่ใช่แล้วแต่เมื่อกี้
ถูกต้อง
ผมก็ว่ากันเนี่ย
นี้มันบั๊กกิ้ง
คืออะไรวะติดเลยคืออะไรเนี่ย
เกปุรีไปเลยนู่นน่ะโดด กดเต็มเหนียว
ชีวิต
ขวาขวามือ
เลยเกปุรีเต็มเหนียวเลย
ขวามือเส้นชัยแล้วกิฟ
เต็มเหนียวเชื่อเรา
เอ๊
เชื่อคุณครู
ด่านด่านนี้บั๊กเยอะ
ไม่ไม่เราไม่คิดจะฟังเสียงนกเสียงกาเสียงลิงเสียง
เอ๊ะร้ายเกปุรี
เนี่ย
ด่านนี้บั๊กมันจะเยอะ
ทำไมอ่ะ
คุณกิ้ว
ไม่
วายเราร้อยกว่าแล้วขา
คุณกิ้วไม่ฟังเสียงนกเหรอ
เออเออฟัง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 
เนี่ย
ฟังฟัง
ถึงกลับยังไง
เออเออเออฟัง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 
เราไม่ฟังเสียงลิงเสียงคิงคอง
ไม่ฟังเสียงมาดาโอะฮะ
คิงคองด้วยนะ
ย่าอ้าวแล้ว ไปดาวอังคาร
ฮึบ
โอเคสายแรกก็ถือว่า
กลางไหมเนี่ย กลางนี้เหรอกลางนี้เหรอใช่เหรอ
ต้องต้องกลางกับกลางอีกกลางหนึ่งอ่ะกลางตรงรู
เอา
เอ้าหลุด
เวรกรรมแล้วเรากลับมาตรงนี้ตูดอะไรอ๋อ
โอ้ย
กลางตรงไหนท่าน
นี่ไงไม่
ไปไหนดีวะ
ทำอะไรได้ฮะกูไปไม่กลางเวรกรรม
ไปไงต่อวะน่ะ
เกียดบักเหลือเกิ
พานเฉย
น
เดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อนใจร่มๆ
กลับมายาวๆท่าน
ดูนี่ไปข้างบน
บัก
ข้างบนนี้
ช่วยออก
บักอยู่
การไกล
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันได้มันได้เข้าหลุมมันได้เข้าหลุมเฮ้ยท่านตัวร้ายผมได้เข้าหลุมเฉย
เอ้าทำไมมันล่วงวะ
เดี๋ยว
ติดบ้านติดบ้านเขาเข้าหลุมงงเลย
ฮะ
ติดบั๊กเข้าหลุมเหรอ
ใช่
โอ้โห
มันต้องวนกลับมาแต่มันบั๊กทะลุเข้าหลุมไปเลย
ฮะ
โคตรงง
ได้เด้อ
ใช่ผมควรจะวนแบบท่านนิวคุงอะแต่มันทะลุเมื่อกี้แล้วเข้ามาหลุมเลย
เอ้าทำไมมันล่วง
ผมเคยผมเคยทำได้
ไปไงวะเนี่ย
ไปถูกทางแต่ว่ากระเด็นออกนอก
อ๋อตกใจ
เองไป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 
ชิดขวาไว้ชิดขวา
หลุม
ไม่
ผมว่าหลุมนี้ผม
อันนี้เหรอคะ
ห้าเลยล่ะ
ชิดด้านที่เป็นเรียกว่าไงเดียด้านที่โค้งไปอ่ะ
ยิงขอบ
ล้อขอบล้อขอบ
แล้วไปขวาหรือซ้ายอะ
คุณกิฟติดอยู่ทางซ้ายก็ต้องยิงซ้าย
อ๋อใช่
พันกิ๊บยิงเต็มแม็กเลยก็ได้ยิง
เต็มแม็กทางซ้าย
ไปขวาอะไรเกมนี้เชื่อ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ยิงซ้ายยิงซ้าย
เอ
ตรงเลยตรง
ไปทางทางไหนก็ได้แล้วแต่เลย
ตรง
เออ
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
แปะ
โซล่าลงมาสวย
เต็งเป็ด
ดันสอยลงมาได้เรียบร้อย
ใส่โซล่าได้แล้วอ่ะ
เกียด
โอ้โหโคตรโหด
อ้าวแล้วท่านตัวโอ้โหจากที่หนึ่ง
โดนบักไปเต็มเลย
ทุกคนเราจะมาชมวิวกันนะครับผม
เรานี่คือวิ่งไปยาวๆเลย
รอขอบรอขอบแล้วยิงอัดขอบเลยคุณ
ไปหมอนโดนบั๊กใช่ไหม
ไม่ใช่มันเร็วไป
ว้ายเราก็รอขอบแล้ว
เร็ว
ไปหมดเลยทีเวรกรรม
ใคร ลงบ่ออะไรไปไม่รู้
ไปแล้ววิ่งได้เวลาเดินทาง
ขึ้นนะคุณกิฟไม่ใช่
โอ้โหสวยงาม
ไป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 
เออ
โอเค
ธรรมชาติช่างดีจริงๆ
เอาเมาส์
มองเห็นแบบนี้
รอบๆนะครับผม
ดีใจอะตื้นตันเนอะ
เยียวยา
ไม่ต้องพูดเลยตัว
ไปเลย
โอ้ยสวยอะวิว
โอ้โห
ใช่
ว้าว
ดูรอบๆ
โอ้โหนึกว่าพระเอกเดอะแฟตเนอะ
เปิดเพลง
เลย
เปิดเพลง
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วอ่ะไปแล้ว
รอบแมปที่เราเคยทำมา
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้สุดท้ายเหรอคะ
ใช่
อันนี้สุดท้ายแล้ว
อ๋อเลยพาชมวิว
นี่คือหลุมพาชมวิว
ประวัติศาสตร์
โอ้โห
หลุมพาชมวิวแต่ละด่านแม่ง
เราเคยผ่านอะไรมา
ยืม
นี่คือ
เราผ่านอะไรมาเยอะ
โฮอิน
เบื้องหลัง
เออเออ
hole in one เหรองั้นผมก็ hole in one มั่ง
เออไปไป
จะเข้าไหมเนี่ยสักวัน
โอ้ย
เอ
ช่วยเข้าเลยเถอะ
กิ๊กกิ๊ก
หมุนได้เวียนหัว
อ๋อกิ้ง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 
hole in one กันไป
โอ้ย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 
ลงแล้ว
โบกี้
แล้ว
ทำไม
ที่หนึ่งก็คือท่านเกต
เออ
ไม่ได้แล้วอย่างนี้
หนึ่งเย้
ท่านเกตกลับมา <laughs> กลับมาได้
กลับมาได้
โคตร comeback เลย
เอ้ย
comeback จริงๆ
yeah โอเคค่ะ
ฮู
ยัง้ไงวันนี้นะคะ พวกเราทั้งหมดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe ทุกช่องด้วยนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อยากได้เขาแก้บั๊กเหลือเกิน มันจะเยอะไปไหน
อืม ใช่